ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Rich Crypto นะครับ ในวันที่ 11 11 นะครับ Flash Sell อีกแล้วนะครับ ยังไม่ทันไรเมื่อวานดีดขึ้นไปวันนี้ลงมาอีกแล้วนะครับ เหนื่อยใจ อ่ะ โอเค มาถึงตลาดวันนี้แล้วกัน มันก็มีตัวที่สวนมาได้เนาะ เช่น People นะครับ DYDX ANT นะครับ ที่เหลือคือกลับลงไปที่เดิมหมดแล้ว ตายตายอย่างเขียดนะครับ ตายอย่างเขียด ถ้าดูจากตัว week นะครับ ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ week นี้นี่คือบอกได้เลยว่ายับทุกตัวนะครับ ในชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ก็ยับกันเต็มที่นะครับอ่ะเรามาตัวแรกก่อนเลย ดอลลาร์เกิดอะไรขึ้นนะครับ 4 ชั่วโมงเนี่ย มันร่วงหลุดทะลุแนวรับขาขึ้นที่เราลุ้นกันตั้งนานก็คือโซน109เนี่ยตั้งแต่เมื่อคืนนะครับช่วงประมาณทุ่ม2ทุ่มนี่เริ่มไหลไหลไหลลงมาเรื่อยๆนะครับ กลับกันนะครับ ตอนนี้กำลังจะดีดกลับขึ้นมาแล้ว เปิดปั๊มขึ้นมาเลยนะครับ เปิดปั๊มกลับขึ้นมา ซึ่งก็คิดว่าเดี๋ยวก็คงจะผ่านแนวต้านได้นะครับ ด้วยนิสัยดอลลาร์นะครับ อาจจะกลับขึ้นมา retest 109 โซนนี้นะครับ ดังนั้นช่วงเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ เราคงจะน่าเบื่ออีกตามเคยนะครับ ถ้ามันปิดเลยการที่มันสวนขึ้นมาได้ นั่นแปลว่าตลาดก็รู้แล้วว่า อ๋อ โอเค อาจจะต้องนิ่งๆ รอมันไปก่อน ให้มันขึ้นมาสุดตรงนี้ก่อน แล้วมันค่อยลงไปข้างล่างใหม่นะครับ ก็คงจะน่าเบื่อไปอีกสักระยะหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ ดังนั้นถามว่ากลับตัวมาเพื่อให้ออกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นเนาะ ทีนี้เรามาดูที่ทองคำกันบ้างนะ ทองคำนี่วิ่งผ่าน 1730 แนวต้านสำคัญที่ผมขีดเส้นเอาไว้ให้แล้วนะ ไอ้เส้นเขียวเส้นเนี้ย 3040 เนี่ย พุ่งปุ๊บขึ้นไปเลยอ่ะเราก็จะเห็นได้ว่าเนี่ย อันนี้คือแนวรับของทองคำนะครับ ดังนั้นมันก็มีโอกาสที่จะ rebound ลงมาโซนตั้งแต่ 172930 ตรงเนี้ยนะครับ ก็คือโซนเนี้ยว่าจะลงมาเมื่อไหร่แค่นั้นเองนะครับ ก็ถือว่าถ้ามันลงมา retest ตรงนี้แล้วไม่หลุด มันมีโอกาสที่จะปั๊มขึ้นต่อยาวๆ เห็นปะผมเคยให้เป้าไว้ 1843 ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่อะตั้งแต่วันที่เนี่ยแถวๆวันที่ 7 เนาะก็วันนี้ขึ้นมาได้พอสมควรแล้วนะครับ ก็ถ้ามันลง retest ตรงนี้ปุ๊บ มันอาจจะโอเคมีขึ้นต่อได้ แต่ถ้ามันลงมา test แล้วหลุด ก็แปลว่าไม่ได้ขึ้นต่อนะครับ อันนี้ก็ต้องทำใจนะครับสำหรับคนที่ถือทองคำอ่ะสำหรับ S&P นะครับ ก็กำลังลุ้นว่าจะ rebound ขึ้นไปต่อได้ไหมนะครับ ตรงนี้ขึ้นมาปุ๊บหลุดแนวรับพยายามปั๊มกลับขึ้นใหม่ๆนะครับ ก็มีการเบรกสามเหลี่ยมแนวต้านบริเวณนี้ ขึ้นไปแบบมหัศจรรย์เนาะผ่าเส้นไปแบบโอ้โห เส้นกูหายไปไหนวะเนี่ยนะครับ ทะลุขึ้นไปได้หน้าตาเฉยนะครับอ่ะตอนนี้ติดอยู่ตรงเส้น MA 200 นะครับ กดไว้อยู่เนาะแนวต้านอยู่ที่ประมาณ 3,970 นะครับ ก็วันนี้ก็ไม่รู้ว่า ทำไมบิตคอยถึงได้ลงเนาะ ดูใน 4 ชั่วโมงตรงนี้ ตัว NASDAQ ไม่ได้ลงแรงเลยจาก 700 ลงมา 600 500 แถวนี้ถือว่า ไม่ได้ลงแรงเลยนะครับ อาจจะมีโอกาสลงมาย่อนะครับที่ 1145 บริเวณนี้นะครับ แล้วถ้ายืนตั้งฐานได้มีโอกาสปั๊มขึ้นต่อนะครับ อันนี้คือสำหรับตัวNASDAQ เนาะถ้า NASDAQ ขึ้นก็ อาจจะลากให้คริปโตขึ้นต่อก็ได้นะ แต่ตอนนี้มันติด overbought แล้วมันอาจจะต้องย่อฐานลงมา ลงได้สักช่องครึ่งแบบเนี้ย เราก็มองว่าอ่ะโอกาสลงต่ำสุดน่าจะอยู่ที่บริเวณแถวๆ11300 ที่เดิมนะครับ USDT นะครับ วันนี้มีการหลุด peg ลงมานะครับ อาจจะเป็นเนื่องจากว่า คน ที่ได้กำไรจากการ short มีการดึงเงินออกก้อนใหญ่มหาศาลนะครับ อันนี้ก็เลยอาจจะทำให้เกิดอาการหลุด peg ลงมาได้นะครับ ก็จริงๆ ไอ้ช่วงที่มันเริ่มมีเขย่าแบบเนี้ย ก็เป็นสัญญาณอันตรายและที่มันเริ่มดีดขึ้นมากกว่าเดิม ลงมากกว่าเดิม เด้งขึ้นมากกว่าเดิม อันนี้ก็คือร่วงลงไปเลยนะครับ ก็ เหมือนจะค่อยๆ rebound กลับขึ้นมานะ แต่ก็ยังไม่รู้นะ ถ้า USDT หลุด peg แล้วลงยาวแบบ UST เหมือนช่วงพฤษภาแถวๆนี้นะครับ ก็คงไม่สนุกสักเท่าไหร่นะครับ เนี่ย โอ้โห รอบที่แล้วนี่ ลากเส้นลงมาถึงประมาณ 9,500 ให้ทุกคนเสียวเล่นนะครับ แต่รอบนี้ลงไม่เยอะเท่าเดิม ก็อาจจะเป็นการทุบ UST เพื่อเก็บของด้วย BUSD หรืออะไรต่างๆ แล้วเดี๋ยวพออันนี้มันเด้งกลับขึ้นมาหรืออะไรเงี้ยก็ เทขายไปก่อนกำไรแล้วนะครับ อะไรประมาณนั้นก็อาจจะใช้มุกเดิมหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่รอบนี้มันลงไม่แรงเท่าเดิม Total Market Cap วันนี้นะครับ ลงมาที่ 760 ซึ่งเป็นอดีต ของเราอยู่ที่ตรงนี้ 760 อันนี้รอบใหม่รอบนี้ลงมาที่ 737 นะครับ ถือว่าทำ new low ลงมาแล้วนะครับ เรามาอ่านดูใน week ก่อนว่า มันใช่สัญญาณกลับตัวไหมนี่ lower low นะครับ นี่ higher low เห็นไหม ดังนั้น โอกาสลงมาอีกมีไหม ถ้าเด้งขึ้นไปไม่ผ่าน เดี๋ยวก็ลงมาที่ 700 นะครับ แล้วถ้าชน 700 แล้วอาจจะมีโอกาสเด้งเส้นกลับขึ้นมาก็ได้ ถ้าฟุกๆเนาะ ก็ดูเหมือน USDT ก็ หลุด peg นะครับ มันตอนมันหลุด peg ตรงนี้เนาะที่มันหลุดกระชากลงมา อันนี้ขึ้นไปใหม่ อันนี้หลุด peg ลงมาใหม่นะครับ ในกราฟ week สัญญาณแบบนี้ผมยังไม่มั่นใจว่าจะขึ้นต่อไหวไหม เพราะว่าปิดแท่ง week แบบนี้ไม่สวยแน่ๆนะครับ ยกเว้นมันลากไส้ขึ้นมาเกินแบบ 40 หรือ 30%ของแท่งเทียนทั้งหมดเนี่ย อันนี้อาจจะมองว่าโอเค อาจจะมีsideway ต่ออีกสักประมาณ 3-4 สัปดาห์แล้วค่อยกลับขึ้นไปก็ได้ แล้วตอนนี้มันโดนเส้นอะไรกดลงมา มันโดนเส้น MA 20 กดตลาดลงมาอ่ะเรามาอ่านจาก total market cap ละกันแบบนี้ เนี่ยเราจะเห็นว่าจริงๆอ่ะคือแม่งควรจะเบรกออกไปแล้วเว้ย พอเบรกออกไปเสร็จเป็นไงแม่งลากกลับลงมาที่เดิมเลยอันนี้เขาเรียกว่าสันดานจริงๆคือไม่ยอมให้ตลาดขึ้น นะครับก็ อีกจุดหนึ่งที่เพิ่งเบรกออกมาตรงนี้นะก็อุตส่าห์ปั๊มขึ้นมาได้2 week แบบโอ้โหนึกว่าจะกลับตัวขึ้นแล้วนึกว่าจะจบขาลงแล้วเพราะเส้นเนี้ย เบรกขึ้นมา แล้วก็เบรกไอ้เส้นกดจากด้านบนเส้นนี้ลงมาเนี่ยเราก็นั่งยิ้มนะโอ้ยเบรกขึ้นมาได้แล้วเว้ย ไม่ทันไร นะครับ เปลี่ยง คือให้เดานะตอนนี้ อีวานตัวที่ลากกราฟลากตลาดทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ใครเลยคืออีเฮียตีใช่ซีแซดแน่ๆนะครับมึง สร้างเรื่องสร้างราวสร้างอะไรให้มันใหญ่โตมึงจะปล่อยให้มันขึ้นไปไกลกว่านี้ก่อนก็ไม่ได้อยู่ดีมึงก็จะมาทุบ FTX แล้ว FTX ก็บอก ผมก็ต้องเล่นตามน้ำอ่ะพี่ผมก็ต้องขาย BTC ทิ้งทำให้คนกลัว ทำให้คนออกทั้งหมดซึ่งสินทรัพย์จริงๆที่ผมได้กำไรมาทั้งหมดอ่ะผมเอาไปซื้อกิจการคนอื่นเขาไว้หมดแล้วดังนั้นไอ้ตรงเนี้ย มันเป็น จะเรียกว่าเป็นละครก็ได้อ่ะ จะเรียกว่าเป็นละครก็ได้ที่มึงแบบมีสร้างตัวละครขึ้นมาสร้างกราฟสร้างเหรียญสร้าง Exchange ปลอมขึ้นมาเพื่อให้วันหนึ่งเนี่ย โดนทุบ แต่ถามว่าก่อนที่มึงจะโดนทุบอ่ะ EFTT อ่ะ มึงประกาศกำไรมาไม่รู้กี่ร้อยรอบแล้ว นะครับแต่เหรียญมึงไม่เคยขึ้นเลยแต่มึงบอกว่าอ่ะมึงไปอุ้มบริษัทนู้นอุ้มบริษัทนี้เทคโอเวอร์นู่นนี่นั่น เงินมึงไปไหนหมดมึงไม่เอามาลงเหรียญมึงก็เนี่ยมันคือเหตุผลไง มันรู้อยู่แล้วไงว่าเหรียญมันจะต้องโดนทุบไง ดังนั้นเนี่ยภาพรวมใหญ่ๆเราก็พอจะอ่านออกแล้วอ๋อแม่งเป็นเกมของไอ้ตีนี่เองนะครับ น่าจะเป็นเกมของพี่ตีแต่ก็ไม่รู้มีใครอยู่เหนือพี่ตีไหมอาจจะเป็นพี่รอนหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะครับก็เราก็คาดเดากันไปนะครับแต่ว่าอย่ามาฟ้องผมนะผมแค่คาดเดา นะครับ ประมาณนี้อ่ะ ดูว่าจะกลับขึ้นมาได้ไหมนะครับถ้ากลับขึ้นมายืนอยู่เหนือแนวต้านนะครับบริเวณ880กว่าๆตรงนี้ได้เนี่ย น่าจะเป็นโอกาสกลับตัวขึ้นไปเนาะ สำหรับตลาดนะครับ ก็หวังอย่างยิ่งนะครับว่า มกราจะจบขาลงแล้วก็เริ่มเป็นขาขึ้นไปนะครับแม้ว่าจะเป็นขาขึ้นชั่วคราวอย่างที่ผมบอกเนาะ เนี่ยตลาดผมมองว่าเดี๋ยวช่วงแถวๆมกราเนี่ยนะครับมันจะวิ่งขึ้นมาแบบนี้ ไม่ผ่าน สิ้นปีลงตรงนี้ แถวๆตุลานะครับลงตรงนี้ นี่คือ1จบ2เรียบร้อย นะครับแล้วเดี๋ยว หลัง จากช่วงประมาณ แถวแถว พฤศจิกาธันวาปีหน้าอย่างนี้แน่นอนเวฟ3นะครับ จะวิ่งขึ้นไปยาวๆไปเลยยาวๆไปจนถึงแบบ ช่วง halving นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็แถว หลัง halving เสร็จอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบ ปั๊มขึ้นไปจนแถว มิถุนาพฤศจิกาก็ จบ wave 3นะครับ sideway นิดนึงขึ้น4ลง5ปุ๊บปั๊บเรียบร้อยจบสิ้นปีร่วงเหมือนเดิมนะครับประมาณนี้ หรือเปล่าไม่รู้นะมารอลุ้นกันดูแล้วกันว่าจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะครับก็ ไม่อยากจะคิดเนาะว่าไม่รู้ว่าถ้ารอบนี้ มันหลุดใต้เส้น MA 200 ตรงนี้นะครับ690แถวๆนี้ลงไปเนี่ย มันจะใช้เวลาอีกนานแค่ไหนนะครับตรงนี้ก็ไม่รู้นะถ้า retest ตรงนี้ไม่ผ่านมันอาจจะร่วงหลุดตรงนี้ลงมาก็ได้ โซนแนวรับสำคัญนี่คืออยู่ตรงนี้เลยนะ400คือมึงหายเลยหายครึ่งนึงอ่ะ คือตลาดมึงชิบหายนะลงถึงตรงนี้บอกเลยว่าชิบหายนะครับแต่ถ้าลงมานะครับที่โซนบริเวณ760 750ตรงนี้แล้วไม่หลุดอ่ะ มันดู น่าจะมีโอกาสที่จะไปต่อตลาดน่าจะไม่พังนะครับแล้วคือมึงก็ลงแตะ bottom มาแล้วมึงก็ยังไม่ยอมขึ้นต่อ หรือมึงจะรอเก็บของทำ accumulation อย่างที่บอกเมื่อวานก็ได้นะaccumulate นู่นนี่นั่นเฟดบอกโอเคฉันชะลอการขึ้นดอกเบี้ยรอบแน่CPI เด้งขึ้นไปใหม่อ้าวเฮียกูขึ้นดอกเบี้ยต่อเอาแม่งก็อยู่ตรงนี้อะดิเนาะ สุดท้ายมันก็จะวิ่งอยู่ในโซนนี้นะครับระหว่างประมาณโซน700ถึงประมาณ 1.2 ทีเนี่ยนะครับก็จะวิ่งอยู่ตรงนี้ไปเรื่อยๆจนกว่า ที่ จะเลิกพูดถึงดอกเบี้ยนะครับว่าจะขึ้นไม่ขึ้นเฟ้อไม่เฟ้อ ประมาณนั้นนะครับก็ไม่รู้ว่า2024น่าจะกลับมา ปีนี้ อาจจะจบขาลงแต่ปีหน้าอาจจะยัง sideway ทั้งปีแล้ว2024ค่อยขึ้นจริงจังก็ได้นะอันนี้คือมุมมองผมนะ แล้วก็วันนี้คอมนะครับเพิ่งจะกลับมาต้องมานั่งลงไดเวอร์อะไรนู่นนี่นั่นใหม่ก็เลยมาลงคลิปช้าหน่อยเนาะก็ ขออภัยด้วยนะครับก็ไม่รู้ว่าให้ผมอัปเดตในคอมกับมือถือชอบแบบไหนมากกว่านะถ้าในมือถือมันก็จะรวดเร็วทันใจนะครับส่วนถ้าในคอมพิวเตอร์ก็จะพูดมากแล้วก็มีกราฟให้ดูเยอะหน่อยนะครับก็ประมาณนี้ USDT นะมีการลากขึ้นไปนะครับไม่ผ่าน 9.5 ที่เรามองเอาไว้นะครับแล้วก็มีการย่อลงมา แล้วก็ดันเบรกแนวต้านออกมาได้อีกแล้ว เซ็งเป็ดไหมล่ะนะครับ ดังนั้นมันมีโอกาสกลับมา test ใหม่หรือเปล่าไม่รู้นะแถวๆ 9.4 9.5 ตรงนี้นะครับก็ ลุ้นให้มันลงไปแล้วกันอย่าขึ้นมาบ่อยนะครับเสียว ไม่ค่อยดีนะครับ ใจไม่ค่อยอยู่กับล่องกระลอยเวลามึงขึ้นมาแล้วมึง retest ตรงนี้เสร็จแล้วด้วย <laughs> เนี่ย retest แนวรับเห็นไหมขึ้นปุ๊บลงมา retest เรียบร้อยไม่หลุด ไม่ลงมา ถ้าลงมามึงไหลยาวแต่ถ้ามึงไม่ลงมา เสียวทั้งตำบลทั้งอำเภอทั้งหมู่บ้านนะครับชาวคริปโตเนียนนะครับก็ระวังกันนิดนึงนะมันยังไม่หลุดข้างใต้ลงไปเนาะ สำหรับ Bitcoin Dominance นะครับวันนี้ โดนเทอีกแล้ว BTC นะครับก็เงินก็จะไหลไปที่เอาคอยบางเหรียญนะในช่วงนี้เนี่ยเปิด rejection วิ่งลงเลยนะครับ ก็ยังไม่ยอมหลุดลงด้วย มาที่ BTC ตอนนี้เป็นยังไง เมื่อสักครู่เมื่อกี้รู้สึกว่ามันกระชากลงไปนะครับตอนนี้ก็พยายามเด้งกลับขึ้นมาอีกแล้วไม่รู้ลงเพราะอะไร ไม่ได้ดูแล้วมีเหตุผลที่จะลงแบบเหมือนมึงอยากเอาลงเฉยๆก็เอาลงอ่ะ เงินเฟ้อประกาศแล้วอะไรก็ดูดี เอาลงหน้าตาเฉยหน้าด้านชิบหาย หรือมึงยังคายของไม่หมดไอ้ตี วันนี้ด่าตีแทนด่าหนวดแล้วนะครับวันนี้ด่าตีแทนอ่ะนี่อันนี้เส้นกดนะครับกดลงมาปึ๊บชนปังยังไม่ทันถึงเส้น MA 20เลยมึงลากลงก่อนแล้วแปลว่าคนรอ short ตรงนี้อยู่เยอะนะครับโซน177เนี่ยนะครับ มันมาถึงนี่175ปุ๊บมึงเอาลงแล้วนะครับอ่ะทีนี้ในภาพรวมจะเกิดอะไรขึ้นอีกอ่ะใน1ชั่วโมงเกิดอะไรแท่งแดงมหัศจรรย์นะครับแดงแบบนี้ volume เทขายเยอะ โดนลากกลับมาครึ่งทางแล้วนะครับเพราะว่า ไม่มีเหตุผลให้มึงลงอ่ะแต่มึงก็ยังจะเอาลงอ่ะ โอเคอาจจะเบรกสามเหลี่ยมไม่มีแรงซื้อเนี่ยไม่มีแรงตึ๊ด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  short แม่งเลยป้างลงไปเลยนะครับ ก็ ประมาณนี้ลงมาถึง1644แล้วนะครับอ่ะเรามาดูก่อนว่า1644ตรงนี้มันคือใคร มันคือ 0.69 นะครับลงมาเก็บ 0.69 แล้วลากขึ้นต่อถ้าไม่หลุดต่ำกว่าโลเดิมหรืออะไรยังไงตรงนี้ น่าจะค่อยๆยกโลขึ้นไปเรื่อยๆตามนิสัยสันดานของวาฬตัวนี้นะครับ ลากเก็บของเสร็จเอาขึ้นไปใหม่แล้วเดี๋ยวก็จะเด้งกลับขึ้นไป retest ข้างบนบริเวณ 18,000 อีกสักรอบหนึ่งนะครับไม่ผ่านเอาลงใหม่ลงมา retest เส้นแนวรับเส้นสามเหลี่ยมตรงนี้ต่อนะครับก็อาจจะได้เห็นการ sideway ไปอีกสักระยะหนึ่งแต่ผมยังมองอยู่ว่า ไอ้โซนเนี้ย 15,680 เนี่ย มึงติด bottom แล้ว มึงเกิด divergence แล้วเห็นไหมเกิดได ขอให้ปิดแท่งนี้แบบกระชากไส้ ไหลกลับขึ้นไปข้างบนก็จะเป็นอะไรที่ happy มากๆนะครับ อ่ะทีนี้ยังมีอะไรอีกเห็นเส้นนี้ใช่ไหม เส้นนี้คือเส้นอะไรเดี๋ยวผมขอดูนิดนึง MA 300ป่ะ ถ้ามึงลงทะลุ MA 300แล้วคือมึงต้องกลับขึ้นมาแล้วเว้ยอ่ะเปลี่ยนสีให้มันนิดนึง เอาเส้นสีขาวพราววิไลไปเลยนะครับ จัดไปนี่เห็นไหม ลงทะลุ MA 300แล้วปกติมึงแค่แตะแตะแล้วก็เด้งขึ้นไปแล้ว นี่ลากลง MA 300ไปแล้วนะครับจากที่เรามองเฮ้ย MA 300น่าจะแตะแล้วเด้งขึ้น แม่งลากลงไปเลยลงไปแดก เสร็จแล้วไม่พอตอนนี้เกิดอะไรขึ้น เราเห็นเทรนขาลงก้อนนี้ใช่ไหม มันพยายามจะกลับขึ้นมาบนเทรนเว้ย นี่มันพยายามกลับขึ้นมาบนเทรนซึ่งถ้ามันยืนบนเทรนนี้ได้ แปลว่าใน week ตรงนี้เราจะเห็นว่ามันเป็นการ fake down ลงไปแล้วกลับขึ้นมาดังนั้น โอกาสวิ่งกลับขึ้นมาก็มีนะ ไม่ใช่ไม่มี ถ้ามันกลับขึ้นมายืนอยู่บนนี้ได้นะครับก็ลุ้นให้มันยืน เหนือ 16,900 หรือ 17,000 ก็ได้อะผมมองว่า 17,000 แล้วกันไอ้เส้นเนี้ย ใช่ไหมเส้นนี้อยู่ 17,000 ป่ะ16,800 แล้วกันนะกลับมายืนเหนือ 168 ขึ้นไปนะครับ ยืนบนเส้นนี้ให้ได้ไปต่อแต่ถ้ายืนบนเส้นนี้ไม่ได้ ปล่อยให้ไหลไป นะครับ ก็ลอยลงสู่ทะเลนะครับไปที่ นี่เลยนะครับ 1.618 ที่ 14,000 และ 2.618 ที่ 11,637 นะครับ แล้วก็วันนี้ป๋าปียัง confirm นะครับ 3,600 นะครับเรามาดู 3,600 อยู่ไหน นี่ 4,000 นี่ก็ low เหี้ยๆมึงจะเอา 3,600 ตรงนี้ 3,000 เนี่ยตรงนี้ 3,500 3,600 อยู่ตรงนี้มึงบ้าไปแล้ว นี่มึงบ้าไปแล้ว ถ้ามึงลงไปถึงตรงนี้บอกเลยว่าตลาดคริปโตพังชิบหายวายป่วงนะครับไม่มีทางกลับมาได้แล้วนะครับแปลว่าเงิน fiat ดิจิตอลจะเข้ามาเต็มรูปแบบนะครับ ผมมองว่าถ้าประกาศข่าวออกมาต่อไปนี้จะไม่มีคริปโตเพราะว่าเราใช้คริปโตในการทดสอบเงิน fiat ดิจิตอลแล้วเกิดอะไรขึ้น คนเทขายดิเจ๊งดิ มึงจะถือทำไมอ่ะมึงมีประโยชน์อะไรอ่ะ ถ้าลงมาถึง 3,000 นี่ไอคนที่ถืออยู่7ประมาณ 69,000 มึงไม่ร้องกรี๊ดฆ่าตัวตายเลยตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยอี 69,000 เนี่ย ใครอยู่ตรงนี้นะครับแล้วลงมาถึง 3,000 ตรงนี้ ผมว่า <laughs> ไปตั้งใจทำงานหาเงินนะครับทำอย่างอื่น ซื้อ fiat ดิจิตอลแล้วกัน เชื่อป๋าปีเขาหน่อยนะครับเชื่อป๋าปีเขาหน่อย เอา fiat เคลี้ยงแม่งเลย <laughs> นะครับอ่ะโอเคตอนนี้นะครับเราจะสังเกตได้ว่าอ่ะถ้ามันวิ่งลงมาสูงสุดคืนสู่สามัญเนี่ย ถามหน่อยถ้าลงมาถึง 3,000 คุณกล้าซื้อไหม คำถามเดียวลงถึง 3,000 คุณกล้าซื้อไหม เนี่ยตรงเนี้ย 3,500 3,600 ตรงเนี้ยคุณกล้าซื้อไหม คุณคิดว่ามันจะล่มจมเจ๊งไปเลยไหม นี่กราฟ week ครั้งนี้ถือว่าเป็นการครั้งที่ลงแบบ จุดนี้คือลงต่ำสุดแล้วนะไอตอนรอบที่มันลงมาก่อนนะเนี่ย week มึง RSI มึงทะลุ bottom ลงนรกไปแล้ว ตอนนี้มึงก็ขึ้นไปพยายามจะเบรกแนวต้านแต่ว่าโดนทุบลงมาก่อน ก็ใกล้จะสิ้นสุดทางเดินแล้วอ่ะ end of the walkway ตรงนี้นะครับก็อีกนิดนึงอ่ะก็จะเบรกออกไปแล้วแต่ว่ามันยังกดลงมาอยู่นะครับก็ทนอีกหน่อยแล้วกัน2 เดือน ถ้ามึงยังจะลากลงไปอีกก็ 10,000ผมให้ต่ำสุดคือ 10,000นะครับให้ต่ำสุดละ 10,000นะครับ 10,000นี่ 9,000 11,000 14,000อะไรอย่างเงี้ยโอเค แต่ 3,000 บ้าไปแล้ว แม่งหลุดต่ำกว่า 4.236 อีกนะครับคือมึงแบบจะเอาเป้าแบบเป้า short ถึงตรงไหน มึงจะเอาขนาดไหนมึงเอาขนาดนั้นระบบคริปโตเคอเรนซีไม่มีใครเล่นกับมึงแล้วนะครับ ประมาณนั้นนะครับหรือไม่มึงก็ต้องเข้าวิหนึ่งออกปุ๊บเข้าวิออกปุ๊บรอ short อย่างเดียวไม่สนใจกูไม่เปิด long ไม่อะไรละมึงเปิด short ลงไปเลย 3,600 มึงอะแน่จริงมึงเปิดลงไปเลยนะครับ ไม่ใช่มึงมารอซื้อ spot อย่างเดียวนะครับซื้อ spot แล้วรอเก็บไว้3 ปีแล้วค่อยมาขายก็ คงลงให้มึงหรอกนะครับ อ่ะโอเคสำหรับ BTC เริ่มมี rebound กลับขึ้นมาแล้วนะครับวันนี้เด้งขึ้นมาบ้างเล็กน้อยแล้วนะครับ rebound ใช่ขึ้นมา retest แนวต้านยังไม่ผ่านนะครับ ย่อลงมาดังนั้น คิดว่าขอให้กลับขึ้นมาบนเส้นเหลืองเนี้ย16900ก็ยังดีอ่ะกลับไปยืนบนนี้เหอะให้มันปิดแท่ง week แบบเป็นไส้แบบไส้เทียนไหลเด้งขึ้นไปข้างบนแบบเนี้ยที่ผมบอกเนี่ย แล้วเราจะได้กลับตัวกันขึ้นไปข้างบนกัน นะครับ ตลาดคริปโตจะได้กลับมายิ้มแย้ม happy คนถอยแลมโบกินี่ออกมา เขาเรียกว่าไงซื้อมาทิ้งอ่ะซื้อมาจอดทิ้งเติมน้ำมันแล้วก็จอดอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเพลงพี่เพลงน้องทอยนะครับ ฉันรวยฉันรวยนะครับก็เงินเฟ้อกันไปนะถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆก็ ผมก็บอกตรงๆว่ามันก็ต้องเกิดเงินเฟ้อเนาะ ก็ นะ ฉันรวยนะครับ ไม่ทำอะไรก็รวยนะ ประมาณนี้เลย อ่ะตรงนี้เรามองเป็นเทรนขาลงอีกแบบนึงประมาณนี้ก็ได้อ่ะ นี่ เห็นปะ มันก็ยังตีเป็นเทรนขาลงได้เนี่ยพอแตะล่างเดี๋ยวถ้ามันไม่มีอะไรมันก็ต้องวิ่งไปแตะบนนะครับแต่ถ้ายืนเหนือ 21,000 ขึ้นไม่ได้อันนี้ 21,000 22,000 ได้ก็เป็นการกลับตัวเด้งขึ้นไปข้างบนนะครับ อ่ะมาต่อกันที่อีเทอร์กันบ้างอีเทอร์เริ่มมี rebound ขึ้นมานะครับแล้วก็ทุบลงมาเล็กน้อยนะครับไม่หลุด 1,200 เนาะ ก็หวังว่าจะเก็บกันแล้วนะ 1,100 1,200 ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะหาว่าตกรถกันนะครับแต่ว่า ก็เผื่อใจไว้อีกนิดนึงแล้วกันนะครับ ว่ามันจะกลับมาได้หรือเปล่า ตลาดนะครับก็ดูแล้วมันไม่น่ามีเหตุผลให้ลงอ่ะแต่มันก็ลง Binance นะครับมีการย่อลงเล็กน้อยนะครับประมาณนี้นะ300หลุด300วันนี้ test 300ไม่ผ่านถ้ากลับมายืนเหนือ300ได้ก็น่าจะมีลุ้นไปต่อตรงนี้คือเส้นแนวรับที่เราเคยตีเอาไว้ มันกลับมายืนอยู่บนเส้นแนวรับได้เนี่ยคือหลุดแนวรับขาขึ้นนะลงไปปุ๊บลากกลับขึ้นมา เด้งกลับขึ้นมาแล้วลงมา retest อีกรอบหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ถ้าเบรก300ได้ไปต่อ ADA นะครับ วันนี้หลุดลงมาเหมือนกันนะเมื่อวานนี้หลุดลงมาวันนี้เด้งกลับขึ้นมาวันนี้ลงมา retest เส้นแนวรับเส้นเหลืองตรงนี้ที่เคยให้ไว้โซน 3,400 นะครับถ้ายืนไหว ลุ้นเบรก 3,000 3,700 ตรงนั้นต้อง 3,000 เนี้ย 3,800 อ่ะ อยากจะย่อลงมาตรงนี้แต่ไม่ได้มันต้อง 3,800 ว่ะ ก็เบรก 3,800 ได้กลับตัวขึ้นนะครับแล้วก็วิ่งไปลุ้น 4,400 อีกรอบหนึ่งนะครับ FTT วันนี้ยังย่ออยู่นะ ยังไม่ไปไหนนะครับ sideway อยู่ในกรอบประมาณ 2-4 ดอลนะครับ ตรงนี้พยายามจะยกขึ้นเหมือนมีสัญญาณว่า พี่แซมพยายามเอาเงินเข้ามานะครับแต่มึงเอาเงินอันน้อยนิดมาอุ้มมึงจะไปรอดเหรอนะครับก็คงได้แค่ยื้อนิดนึงแล้วเดี๋ยวอาจจะมีลุ้นลงต่อหรือเปล่าแต่4ชั่วโมงมันก็ยับขนาดนี้แล้วก็ไม่มีใครกล้า short สักเท่าไหร่นะครับยังเปิดแท่งแดงตรงนี้ยังไม่มีที่ให้ลงสักเท่าไหร่แต่ถามว่าจะลงต่อทะลุนรกไปเลยก็เหมือนลูน่าก็คือตายนะครับข่าวร้ายมาก็ short แม่งต่อลงไปเลยนะครับ ต่อมาโซลาน่าเนาะโซลาน่ามันไม่ได้แย่ขนาดไอ FTT นะมันแค่เป็นเหรียญที่เขาเอาไว้ค้ำประกันเหมือน BTC ที่มันเทขายออกมาอย่างนั้นน่ะ มันเป็นเหรียญที่เอาไว้ค้ำประกันของไอตัว FTT ซึ่ง ถึงเวลามันก็คือมันก็ต้องเทขายออกมาเพื่อพยุงพอร์ต ซึ่งตอนเนี้ย มันเบรกสามเหลี่ยมไม่ได้วะ มันเบรกสามเหลี่ยมไม่ได้2เลยนะครับตอนนี้มัน ก็ ยัง โดนทุบลงมาใหม่ ทุบลงมาทดสอบแนวรับสามเหลี่ยมข้างล่างตรงนี้ไม่หลุดนะครับเด้งกลับขึ้นมา แนวรับสำคัญตอนนี้คือ15ถ้าไม่หลุด15ยังมีโอกาสเด้งขึ้นไปต่อ ไป test ที่19 20ตรงนี้นะครับแนวต้านเนี่ยเห็นไหม19ตรงนี้20ตรงนี้นะครับเบรกได้ลุ้นไปต่อกับตัวขึ้นได้แล้วนะครับ มาที่ People บ้างวันนี้ เด้งขึ้นมาอย่างแรงนะครับโดน short ลงมาเรียบร้อยแล้วเตรียมตัวลงนะครับก็เป็นเหรียญม้ามืดที่ชอบมาแอบวิ่ง ตอนชาวบ้านเขา เริ่มนิ่งๆกันเริ่มนิ่งๆกันก็มาแอบวิ่งดังนั้น People น่าจะมีโอกาสไหลมาที่27ตรงนี้นะ แล้วก็ต่อมานะครับแอนหรืออารากอนนะครับวันนี้ก็มีปั๊มเล่นอยู่ นะครับใน4ชั่วโมงมีปั๊มขึ้นมาเล่น แต่ว่าดันไม่ผ่านแนวต้านสักทีเดียวนะครับตรงนี้ เบรกขึ้นมาแล้วนี่1 2ปั๊มขึ้นมานะครับตรงนี้ ถ้าขึ้นมาโซนบริเวณนี้ นะครับ 2.09 แล้วกัน2.09 เนี่ย อีกสักครั้งหนึ่งแล้วเบรกได้นี้ทำ invert head and shoulder แล้วก็วิ่งขึ้นไปนะครับก็มารอลุ้นกันดูแล้วกันนะครับ ต่อมามาดูที่ DYDX บ้างหลังจากที่ร่วงลงนรกยับมานาน sideway มาชาติเศษนะครับก็ เริ่มที่จะมีสัญญาณการกลับตัวขึ้นมาบ้างนะครับอันนี้งานจีนนะงานเผานะครับก็ รีบขึ้นรีบลงเหมือนเดิมนะครับก็ระวังกันหน่อยแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ยังวิ่งอยู่บนเทรนขาขึ้นใน4ชั่วโมงนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่หลุดแนวรับบริเวณโลเดิมตรงนี้นะ 1.85 นะครับก็เตรียมปิ่วปิ้วได้เลยนะครับก็ระวังกันนิดนึงแล้วกัน ขอลากเส้นลงมาหน่อยโอ้ นี่ประมาณนี้นะครับอย่าให้หลุดแล้วกันนะครับถ้ายังเบรกยืนเหนือ 2.1 ได้ 2.2 ได้ก็ไปต่อยาวๆนะครับ RSI 4ชั่วโมงตอนนี้พุ่งทะลุ overbought ขึ้นมาแล้วนะครับอาจจะมีสัญญาณการลงตั้งแต่ก้อนนี้มาก้อนนี้และก้อนนี้แล้วนะครับดังนั้น น่าจะเริ่มไหล ลง นี่ขึ้นเด้งนิดหนึ่งนะครับเตรียม หรือไม่ก็โดน short ลงมาแล้วเนี่ย เนี่ยมันติดแนวต้านแล้วเนี่ย นะครับดูบริเวณนี้ทะลุนะ fake out นะแต่ร่วงต่อนะครับก็ ถือว่าโดนตบหัวฟั่มเลยนะครับแบบนี้ ก็ ลุ้นแล้วกันนะครับถ้าไม่หลุด 1.85 ยังมีโอกาสไปต่อแต่ถ้าหลุดปุ๊บอาจจะลงมา retest ที่ 1.78 ตรงนี้ที่เคยเป็นแนวรับสำคัญหรือประมาณ เนี่ยนะครับ 1.8 ประมาณนี้นะครับ มาดูที่เชอร์รี่ชิลลี่ชิลลี่นะครับ ชิลลี่วันนี้มีการ rebound กลับขึ้นมานะก็ถือว่าขึ้นมาเร็วนะ นับว่าขึ้นมาเร็วแล้วกันประมาณนี้นะครับ แนวรับก็จะอยู่ที่เส้นแดงตรงนี้แหละนะครับโดยประมาณหรือ low เดิมเนี่ยนะครับที่ 2.03 กว่าๆนะครับถ้าเบรกแนวต้านบริเวณ 2.385 ได้มีโอกาสลุ้นไปต่อนะครับต่อมาเจ้าดอลและชิบะนะครับวันนี้ ไอ้นี่เทรนขาลงเห็นไหม สับลงมาปุ๊บเจอแนวรับตรงนี้ปุ๊บ เนี่ยจริงๆมันรับตรงนี้ รับปุ๊บเด้งเด้งเด้งนะครับก็ ถือว่า ดอทยังประคองตัวเอาไว้อยู่นะครับถือว่ามีแรง rebound ขึ้นมาแต่ไม่รู้จะลงต่อหรือเปล่าเนาะ ก็ไม่แน่นะ อาจจะเนี่ยตรงนี้เราเห็นแล้วมันว่าเกิด bearish ลากลงมาเรื่อยๆเลยนะครับ4 ชั่วโมงเนี่ยน่าจะจบแล้วนะครับขาลงแต่ day เนี่ยยังไม่จบตอนนี้ติดแนวต้านที่ 0.1 ต้องกลับมายืนเหนือ 0.1 ให้ได้ถึงจะได้ไปต่อนะครับ <coughs> แท่งนี้เปิดมาครึ่งทางแบบนี้ อาจจะมีลุ้นลงมา rebound ลงมาที่ 0.07 อีกรอบหนึ่งนะครับ สำหรับชิบะบ้างนะใน 4 ชั่วโมงนะครับตรงนี้คือเทรนแนวต้านเนาะกดมาไม่ผ่านนะครับโดนกดลงมาเรื่อยๆแนวรับอยู่ตรงไหนแนวรับอยู่ตรงนี้ ตึ๊ดตึ๊ดตรงนี้นะครับไม่ได้มี divergence ขึ้นไปเสร็จชนแนวต้านอาจจะมีโอกาสไหลลงมาที่ข้างล่างใหม่นะครับก็ระวังกันนิดนึงแล้วกัน มาหา day หน่อยนิดนึง day เปิดแท่งกับตัวแท่งนี้ลงมาครึ่งทางแบบนี้มีลุ้น rebound กลับไปที่0. เนี่ย 1,001 นะครับลุ้น rebound มาทดสอบแนวต้านอีกทีหนึ่งแล้วกัน ถ้าผ่านไม่ได้อาจจะลงมาใหม่นะครับ ตรงนี้ยังไม่ทำ lower low นะตรงนี้ปึ๊บปึ๊บไม่ทำ lower low นะครับ ในกราฟ week ก็ยังไม่ทำ lower low เช่นกันนะครับ มีไส้ดันกับราคากลับขึ้นมาค่อนข้างเยอะคิดว่าสัปดาห์หน้าน่าจะมีโอกาส ขึ้นนะ สัปดาห์นี้เหมือนแบบ อยากกดกราฟเล่นน่ะ เหมือนอยากกดกราฟเล่นน่ะก็เลยหาเรื่องให้มันลงมานะครับก็ มีโอกาสที่จะ sideway ตรงนี้แหละอีกประมาณสัก 2-3 เดือนเนี่ยนะครับถ้าผ่านช่วง MT ก๊อกไปได้นะครับก็ อาจจะเริ่ม rebound กลับขึ้นไปแล้วเนาะใครติดตามผมจะจำได้ไหมว่า MT ก๊อกนะครับ คือวันที่เท่าไหร่นะครับ ใครรู้ก็มาเม้นกันไว้ข้างล่างแล้วกันนะครับถ้าไม่รู้เดี๋ยว พรุ่งนี้มาบอกนะครับโอเคยังไงวันนี้หากใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับเพื่อจะไม่พลาดในการวิเคราะห์วันรุ่งขึ้นนะครับก็ยังไงก็ยินดีกับคนที่เมื่อวานนี้เปิดลองทันแล้วกันนะครับวันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ